วันนี้ผัดดอกหอมใส่เห็ดเฟืองแล้วก็ใส่หมูเจ้า น้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาหอมเตรียมลงเลยเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยหมูเจ้า พอหมูสุกแล้วก็ใส่เห็ดเฟืองกับดอกหอมลงไปเลยเจ้า ตามด้วยบะเขือส้มเจ้า เราก็จะใส่ซอสผัดแม็กกี้เนาะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์เจ้า ใส่ชูรสลงไป ตามด้วยรสดีเจ้า
อืม ลำละ
ลำละเนาะ
ได้เติมหยังละ
ไม่ได้เติมอย่างเลยเจ้า นี่เจ้าสุกละ ตักใส่จานเลย นี่เจ้าโรยผักป้อมหอมๆลงไปแหมสักหน่อยเนาะ เพิ่มความหอมให้ผัดผักของเรา นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดดอกหอมใส่เห็ดฟาง หรือผัดเห็ดฟางใส่ดอกหอมใส่หมูเด้อเจ้าดู หน้าตาน่ากินขนาดเจ้า ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้า กับข้าวนึ่งฮ้อนๆหรือว่าตักข้าวหุงฮ้อนๆนี่นะเจ้าเหมาะ